ทุกคนเมืองในหมอกแต่ทุกคนจ๋า นี่คือที่พักกรีนการ์เด้นลำปางนะครับ ดูสิหมอกทั้งเมืองเลยทุกคนจะสวยมาก นะครับ เสียงนกธรรมชาติ ลำปางกรีนการ์เด้นทุกคน ดอกอะไรทุกคนสวยมาก มีลูกเล็กๆเลิศจ้ะทุกคน มาชมกันบรรยากาศข้างๆ unseen ทุกคน นี่ไงร้านอาหารแพสุขสะอาด เป็นร้านอาหารจริงๆในลำปางกรีนการ์เด้นมีคาเฟ่นี่ใช่ไหมครับ ใครที่จะใช้บริการคาเฟ่ก็ รู้สึกจะอยู่ด้านในๆทุกคน มาชมเข้าทางนี้ก็ได้เนาะ ลำปางกรีนการ์เด้นเข้าได้สองทางใช่ไหมครับ บรรยากาศ โหดูหมอกสิเนาะ นี่ค่ะเดินออกมาก็จะเจอ ร้านอาหารแพสุขสะอาดหาของกินง่ายนะเข้าไปข้างนอกอีกหน่อยหนึ่งก็มีทุกคนตลอดทาง บรรยากาศหายากมากแบบนี้นะครับ นี่ครับ ร้านอาหารแพสุขสะอาดมีสะพานคล้ายๆเป็นสะพานข้ามแม่น้ำแคว นี่ข้ามทางนี้ได้ ข้ามได้ไหมได้สิเดินเข้าไป ไปเดินไปหน่อย นี่ครับทุกคน หมอก พามาชมบรรยากาศข้างๆเผื่อใครมาพักที่ลำปางมาที่ลำปางกรีนการ์เด้นจะได้รู้ว่าอ๋อมีของกงของกินไม่ลำบากทุกคนจ้ะ นอนสบายมากเลยทุกคน พามาชมบรรยากาศ เพื่อนบ้าน นี่ค่ะ นี่จ้า หมอกทั้งนั้นเลยทุกคน สวยงามเห็นไหม unseen สุดๆค่ะทุกคนจ้า โอ้ทุกคนบรรยากาศเลิศมากหมอกดูสินี่ทุ่งข้าวทุกคน ทุ่งนาข้าวอ๋อ นึกถึง บรรยากาศดีมาก นะครับ นี่ครับทุกคน ลำปางกรีนการ์เด้นมาดูข้างในบ้าง เรากลับมาที่ เลี้ยงม้ามีม้าหนึ่งตัวตื่นหรือยังสงสัยเขาไปนอนข้างในแน่ๆเลย เราเข้าไปดูไหม เราเข้าไปดูไหมว่าเขาตื่นหรือยัง ม้าน่ารักมากอ๋อหนูนู้นนะทุกคน อยู่นู้น ขี้ม้าสีเขียวขี้ม้านี่ สวยงาม นี่ใครจะเอาขี้ม้า ไปใส่ต้นไม้ อยู่นี้จ้าเขาจะเตะเราไหม เขาเดินมาทุกคน เขาเดินมาหาทุกคนว้ายเราหนีเถอะเดี๋ยวเขาเตะเรา เราหนีมาอยู่ตรงนี้แล้วกันเนาะ เขาไม่ชิวคุ้นชินเดี๋ยวเขาจะดีดเอา กันไว้ก่อน ว่าไงลูกครับ ไม่ได้เอาอะไรมาฝาก น่ารักมาก ไปแล้วนะครับลูกไปละ บ๊ายบาย นี่จะเป็นแบบนี้ไปแล้วนะครับ เขามาคุยด้วยโอเคเนาะ ไม่รู้จะเอาอะไรให้เขาทานดีทุกคน เขากินหญ้า